โดดงานไปพักร้อนกัน
โอ้ย
อยู่ออฟฟิศเราพูดเยอะไม่ได้ไง
ออฟฟิศเราเนี่ยบอกเลยว่า
ไม่ขยันไม่ได้ ค่าน้ำมันเท่าไหร่พี่ ไม่มีงบ
ไม่มีตังค์
มีไม่มีอารมณ์ว่ะทำงานออกมาไม่ดี
เฮ้ยมันย้อนแย้งเหมือนกันนะ
ไม่ได้พาดพิงใครนะ
อาการเอิดเป็นแบบนี้นะ
ผมไม่ได้ขิงนะแต่ผมอยู่นะตอนนี้ไง
มึงกำลังขิงอยู่
เอาเหรอ
คุณควรถามเขานะว่าเขารับคุณในตำแหน่งอะไรแล้วทำอะไรให้ทำอะไรก็ยินดีทำอยู่แล้ว
ทุกวันนี้ก็เลยได้ทำทุกอย่างเหมือนกัน ผมบอกไว้เลยว่าพี่ผมไม่ไป
เงินซื้อผมไม่ได้หรอกครับ
ถ้าไม่มากพอ
แซะอะไรหรือเปล่า
ไม่มี
ว่าไม่นะไม่นะ
record
เย่
ไปครับไปครับ
ได้ไปสักทีนะฮะ
วันนี้ครับเป็น EP พิเศษของชวนระบาย
พูดถูกแล้วนะชวนระบายนะ
ชวนระบายใช่ใช่
โอเค
วันนี้ครับเราจะโดดงานไปพักร้อนกัน
ปกติพี่โดดงานไปพักร้อนบ่อยไหม
ปกติไม่ค่อยพักร้อนอะโดดอย่างเดียวเพราะไม่ค่อยได้พักร้อนเท่าไหร่
เหมือนกันเหมือนกันนะเพราะออฟฟิศเราเนี่ยบอกเลยว่าโอ้โห ไม่ขยันไม่ได้ <laughs> ค่อนข้างที่จะอยู่ยากพอสมควรหรือต่อให้คุณไม่ขยันนะฮะคุณอยู่เฉยๆงานก็จะมาหาคุณเองได้เหมือนกัน
วันนี้เรียกว่าเป็น EP พิเศษนะครับเพราะว่าเราระบายกันในออฟฟิศกันเนี่ยบ่อยแล้ว เลยอยากจะมาเอ้ยไป outdoor ไปเที่ยวบ้างบางทีตอนอยู่ออฟฟิศเราพูดเยอะไม่ได้ไงประเด็นคือไม่อยากทำงาน
มาว่ากัน
จริงๆตอนแรกอะวันนี้ต้องมีพี่ป้อมกับการมาด้วยนะแต่แบบเกิดเหตุสุดวิสัยนิดนึงครับผมครับ
เมื่อกี้หน้าไม่ใช่พี่นะ
อ๋อไม่เหมือนนะไม่เหมือน
ไม่เหมือนไม่เหมือนอ่ะพูดกันต่อจริงๆอ่ะเราสามารถบอกคนดูได้ว่าความคิดแรกเริ่มของเราเนี่ยนะเราอยากทำรายการประมาณนี้ที่ออกข้างนอก
อ่ะใช่ใช่
แต่ถ้าเราพูดกันแบบตามตรงโดยที่ ไม่ต้องเกรงใจใครแล้วกันเพราะเราอยู่ข้างนอกอยู่แล้วนะฮะก็คือไม่มีงบ
ไม่มีตังค์
แผนในหัวตอนที่เราคุยเรื่องรายการกันเนี่ย EP แรกอ่ะ
วางคอนเซปต์ช่วงวางคอนเซปต์
ช่วงวางคอนเซปต์เนี่ยเราอยากไป outdoor อ่ะไว้ง่ายไปนอกสถานที่แต่ว่านั่นแหละฮะที่เราพูดไปตามตรงแล้วทุกอย่างมันก็คือเรื่องจริงทั้งหมด
อ๋อแสดงว่าตอนนี้เริ่มมีแล้วดิ
ยังไม่มีเหมือนเดิมนะครับพูดถึงวันนี้ที่เราจะไปเนี่ยจริงๆ
เรียกว่าไปถิ่นผม
ไปถิ่นพี่ชายผมนะฮะเมื่อก่อนเนี่ยพี่ผมมันตีรันฟันแทงมาหมดแล้วแถวนั้นลงจากรถเนี่ยสาวๆแถวนั้นจำหน้าได้เลยว่าไอ้หนุ่มคนนี้ไอ้หนุ่มหน้า
อ๋อพอดัง
โอ้โหทำชั่วไว้เยอะมาก <laughs> เป็นที่เรื่องลือไม่ใช่อะไรล่ะเราอะแต่ผมว่าคนที่อยู่ในละแวกกรุงเทพเนาะน่าจะมีโอกาสได้ไปกันบ่อยนะฮะ
คือเราอ่ะอยากไปเที่ยวแต่ว่าเวลาเรามันมีไม่เยอะ ที่ที่ใกล้ที่สุดที่เราพอจะไปแบบเช้าเย็นกลับแบบไม่เหนื่อยมากก็คือบางแสนเดี๋ยววันนี้ปลายทางของเราคือบางแสนนะครับ
ครับ ใช่ครับแล้วก็น้ำมันเนี่ยตอนนี้มีอยู่ประมาณครึ่งถัง
ดูดิว่าจะกลับได้ไหม
ถ้า ใช่นะฮะเพราะว่าอย่างที่เราบอกครับไม่มีงบครับอันนี้งบส่วนตัวล้วนๆนะครับผม
วันนี้เรามาชิวๆ
รอโอเค
สบายๆใช้บัดเจ็ตตัวเอง
ครับ พูดแล้วก็สะเทือนเหมือนกันนะเอาจริงๆพูดเล่นนะแต่จริงๆก็คือเรื่องจริงทั้งนั้น
คือถนนเส้นเนี้ยเมื่อก่อนผม
อ่า
ไปบ่อยมากเรียกว่าชำนาญ
เชี่ยวชาญเลยใช่ไหมถ้า
คือตอนทำงานที่แรกอ่ะพี่ทำงานกรุงเทพนะเว้ยแต่พี่ไปกลับบางแสนทุกวันอ่ะ
อืม ค่าน้ำมันตกเท่าไหร่พี่
เฮ้ยตอนนั้นใช้รถแก๊สก็เลยไม่หนักมากไม่อยากกลับบ้านแค่นั้นเลย
อ๋อ มัน เอ้ยแต่จริงๆอ่ะผมว่าวัยรุ่นสมัยนี้ก็อาจจะเป็นเหมือนกันนะพอมันก้าวออกจากบ้านมาได้สักนิดหนึ่งแล้วอ่ะ
อืม
เราก็ค่อนข้างที่จะมีความติดเพื่อนความเป็น
ติดหญิง
ติดหญิงนั่นก็ใช่อุตส่าห์ไม่พูดแล้วจะพูดทำไมนะครับคือมันเหมือนกับการที่เราได้ก้าวออกจากบ้านมาเหมือนเราได้มาเรียนรู้อะไรใหม่ๆเยอะขึ้นอ่ะยกตัวอย่างอย่างผมเนี่ยเข้ามาอยู่ในกรุงเทพเนี่ย
<laughs> อืมเฮ้ยเออเราไม่เหมือนกันนี่หว่าของซันคือ
ก็ ก็ค่อนข้างใช่
ย้ายเข้ากรุงเทพของพี่ย้ายออกจากกรุงเทพเว้ย
คือถามว่ากลับบ้านลำบากไหมไม่ได้ลำบากมากแต่ว่าแต่ไม่กลับนะฮะกลับน้อยมากจนบางทีที่บ้านถามว่าคิดจะกลับบ้านบ้างไหมหรือถึงขั้นจ้างกลับก็มี
แต่ไม่กลับ อืม <laughs> จริงจริงอันนี้พี่ก็โดน
ใช่ ถึงขั้นจ้างกลับก็มีกลับบ้านบ้างอย่างว่าครับวัยรุ่นเนาะช่วงนั้นมันคงแบบว่ามีอะไรหลายอย่างเล้าใจเราเยอะ
อีกอย่างคือเหมือนเราได้แบบได้ออกมาใช้พื้นที่ส่วนตัวเต็มที่อ่ะเออมีเวลาให้ตัวเองเต็มที่อะไรเงี้ยตอนอยู่บ้านจะทำอะไรเราก็ต้องเกรงใจใช่ป่ะเออพอออกมาแล้วแบบนี่มันคือความใฝ่ฝันของกูเลย
ถูก เออ อืมใช่ ถูกแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เงินหมดนะครับผมมันก็จะคิดถึงบ้านขึ้นทันที
เขาเรียกว่าเป็นที่พักใจ
ที่พักใจในยามที่เงินหมดอันนี้ตรงไปไหม
<laughs> แล้วตอนนั้นตอนมหาลัยซันเรียนที่ไหนอะเนี่ย
ซันเรียนม.รังสิตเรียนนิเทศครับพี่เรียนนิเทศแล้วก็สาขาภาพยนตร์แล้ว
เราจะเรียกว่าตรงสายอะแบบว่า
ตรงสายผมเนี่ยตรงสายเลยตรงเป๊ะๆเลยแต่ผมตั้งใจนะคือตั้งใจแต่แรกอยู่แล้วในการที่จะเรียนนิเทศภาพยนตร์เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราชอบในทิศทางนี้เราก็อาจจะเป็นคนที่ดูหนังดูซีรีส์หรือณตอนนั้นนะรายการใน
อืม อืม
YouTube สมัยนั้นอ่ะก็ไม่ได้
เพิ่งเริ่มมาไหมตอนรุ่นซัน
เพิ่งเริ่มมากำลังเริ่มมาช่วงนั้นอ่ะพูดตรงอย่าง VRZO นี่กำลังเป็นช่วงที่
อ่าใช่
ดังๆ
บุกเบิกบุกเบิก
บุกเบิกเลยใน YouTube เหมือนเราหาตัวเองได้ไวมากกว่าแล้วเราตัดสินใจว่าเราจะมุ่งทางเนี้ยแน่นอนโอเคแม้จะมีบางคนที่เขาอาจจะไม่ค่อยเห็นด้วยกับเรา
อืม อืมที่บ้านน่ะเหรอ
บ้างใช่ก็มีอย่างพ่อพูดตรงพ่อก็ไม่ค่อยสนับสนุนเท่าไหร่
อืม อืม
แต่อย่างน้อยๆเขาก็ยังเคารพสิทธิ์ในการที่ลูกจะเรียนอะไรก็
ให้ไปลองก่อนอย่างเงี้ย
ไปลองดูก่อนอะไรเงี้ยเออ
โอ้ยดีนะถือว่าดีนะซึ่งพ่อแม่สมัยเนี้ยถ้าลูกแบบสนใจอะไรอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งไปกีดกันเขานะ
ใช่ใช่
เออ
ผมว่าให้เขาได้เรียนรู้ด้วยตัวเองก่อนเพราะว่า
เพราะมุมหนึ่งถ้าเรายิ่งกีดกันอ่ะเขาจะยิ่งอยากออกนะเว้ยอืมอย่าง
ถูกแล้วอย่างพี่ทันนะ
ตอนนั้นพี่เรียนนี่โลจิสติก
อ่ะ อ่า
คลิปจบไม่ต้องสายเหมือนเคยเล่าคร่าวๆไปแล้ว
เออใช่พี่เคยพูดในชวนระบายไปแล้วนี่ถูกปะเออทำไมถึงตอนนั้นถึงอยากเรียนโลจิสอ่ะมีเหตุและผลไหม
ใช่ใช่ใช่ มันดัง มันดัง
มันดังเหรอ
ณปีที่พี่สมัครอ่ะ
อ่า
มันกำลังเป็นพวกแบบอาเซียน AEC กำลังบูม
อ๋ออ่า
แล้วคำที่มันจะมาคู่กันในช่วงนั้นก็คือคำว่าโลจิสติก
อืม
คือที่บ้านก็มองว่าเอ้ยมันไปได้ไกลอ่ะ
มันคงอ่ะว่าง่าย
ใช่ใช่มันคงณตอนนั้นเราเห็นด้วยนะแต่ใจเราอ่ะเรารู้ตัวแต่แรกแล้วว่าเราอยากเรียนนิเทศ
เฮ้ยมันย้อนแย้งเหมือนกันนะ
<laughs>
พี่เห็นด้วยกับสิ่ง
กับที่บ้าน
เห็นด้วยกับที่บ้านแต่ใจพี่ ก็รู้ว่าตัวเองอยากเรียนนิเทศ
คือเรารู้ว่าเราชอบแต่เราไม่ได้คิดว่าอยากทำเป็นอาชีพอะ
อ๋อ
ณตอนนั้นนะ
เหมือนงานอดิเรก
อ่าใช่ใช่
อะไรประมาณนั้น
ตอนเรียนก็ work สนุก
อืม
สังคมก็ดีแต่ว่าจุดเปลี่ยนจริงๆอ่ะคือตอนทำงานไหม
อืม
คือพอมาทำงานสายโลจิสติกแล้วอ่ะไอ้ที่มึงไม่ได้จริงๆว่ะมันคืองานเอกสาร
ทำจริงๆแล้วมัน ถ้าสมมุติว่าไม่ใช่บริษัทเนี้ยเขาทำแบบนี้ปะ
ก็ไม่รู้อ่ะคือ
เพราะพี่ก็เพราะ
พี่ได้ไปลองแค่บริษัทเดียว
เพราะว่ามันเป็นงานฝึกงานหรือว่า
ทำงานเลยทำงานเลย
การทำงานเลยใช่ไหม
ฝึกงานแล้วก็ต่อยอดไปทำงานเลยในบริษัทเดียวกัน
อ๋อตอนฝึกกับตอนทำเนี่ยความรู้สึกเดียวกันไหม
ความรู้สึกเดียวกันเพราะว่าตอนที่เราฝึกอ่ะเขาให้เราทำเหมือนพนักงานเต็มตัวคนหนึ่งเลย
อ๋อ ถ้างั้น
แล้วเขาก็เห็นแล้วเขาก็ชวนเรามาทำงานด้วยเลย
เฮ้ยแต่ว่ามันยังมีข้อดีนะพี่ในขณะที่พี่รู้สึกว่าพี่ไม่ค่อย happy ในการทำงาน
อืม
แต่พี่ยังทำงานของพี่อ่ะได้ออกมาดีในขั้นที่แบบว่าเขาอ่ะเลือกที่ให้พี่เป็นพนักงานประจำต่อ
ไม่รู้สิคือต่อให้เราไม่มีใจแค่ไหนหรือเราไม่ชอบงานแค่ไหนอ่ะมันไม่ใช่ข้ออ้างในการที่จะทำให้มันแย่อะ
อืม
เออ
ฟังไว้นะฮะฟังไว้นะครับสำหรับคนที่เป็นอยู่
ผมเจอเยอะนะเว้ยแบบคนที่แบบเฮ้ยวันนี้ไม่มีอารมณ์ว่ะ
อืม
อ่ะทำงานออกมาไม่ดี
เออ
ไม่ได้พาดพิงใครนะ
ไม่ได้พาดพิงไม่ได้พาดพิง
แค่อันนี้คือแค่เล่าจากที่เคยเจอมาอะไรเงี้ยเข้าใจแต่ก็มันไม่ใช่ข้ออ้างไง
เออเออ ถูกถูกอ่ะงั้น
เลย
สวย นะแล้วก็ตอนนี้มีแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรเข้ามานะครับผมช่วงนี้กำลังระบาดหนัก
ใช่ปะวะ ฮัลโหลครับ ครับ
สำหรับบริษัทนะครับที่เพิ่งโทรเข้ามาเรียกพี่ทันไปสัมภาษณ์งานเมื่อกี้นะครับผมบอกไว้เลยว่าพี่ผมไม่ไป
เงินซื้อผมไม่ได้หรอกครับ
ถ้าไม่มากพอนะฮะเอ้ยอันนี้เรากำลังแซะอะไรหรือเปล่า
ไม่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 มี
ไม่นะไม่นะ
สายนิเทศเขาฝึกงานกันยังไงฮะ
โอ้โหหาถ้าของผมนะคือไล่หาเองเลยอยากไปที่ไหนลองส่งเรซูเม่ทำ port ไปก่อนอะไรเงี้ยคือของท่านเนี่ยพูดตรงเราเป็นคนชอบหนัง
อืม
GDH อยู่แล้ว
อืมอืม
เราก็จะไปทางพวกนั้นพวก GDH พวกจอกว้างพวกนาดาวผมไปสายนั้นเลยได้เข้าไปฝึกที่นาดาวบางกอกแต่ตอนที่เข้าไปฝึกเนี่ย
อืมอุ้ย บริษัทดัง
ผมมาเข้าไปในฐานะ editor
เอ้าเหรอ
ผมเข้าไปในฐานะ
เออ
editor คือต้องบอกว่าการเรียนภาพยนตร์เนี่ยไม่ใช่ว่าทุกคนจบออกมาแล้วจะเป็นผู้กำกับ
อ่าอ่าอา
หรือเป็นคนเขียนบทมันครอบคลุมทั้งหมดเลยแต่ทีนี้เนี่ยณตอนนั้นถ้าจะไม่ผิดนะเขาไม่ได้เปิดรับครีเอทีฟแล้วเรารู้สึกว่ามันเหมือนเป็นบริษัทที่
อ๋อ
กึ่งๆในฝันเราพอสมควรที่เราอยากลองเข้าไปทำอ่ะ
อืมเพราะว่า พูดตรงๆเวลาหนังไทยคนมักจะแบบ
คือฮา
เออคือฮาแล้วก็คาดหวังได้อ่ะ
แล้วก็แล้วคุณภาพมันค่อนข้างคุณภาพใน
อืม
part ของงานหรือผลงานที่ออกมามันค่อนข้างที่จะได้รับความนิยมแล้วก็ความเชื่อมั่นในระดับหนึ่งเราไม่อยากที่จะไม่คว้ามันไว้อะ
อืม อืม
ต่อให้เป็น editor เราก็รู้สึกว่าเราอยากเรียนรู้กับที่นี่อ่ะ
แล้วณตอนนั้นคือเขาให้ลองตัดหนังไหม
ณตอนนั้นน่ะมันมีซีรีส์ชื่อว่า I Hate You I Love You เป็นโปรเจ
อืม
กต์ของนาดาวพอดี ซึ่งเราก็ได้ลองตัดแต่ว่าเราก็ยังมีข้อบกพร่องแหละนะจากพี่ที่จิ้มเราไปเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยมันควรเป็นแบบนี้นะ
อืม
แต่ในแง่ของความให้อิสระในการให้น้องทำงานอ่ะผมว่าผมได้เรียนรู้อะไรเยอะมากๆนะผมชอบมากเขาให้เราได้เรียนรู้ด้วยตัวเองอ่ะคุณทำมาเลยเดี๋ยวดีไม่ดีเดี๋ยวผมมาเคาะมาตบให้อีกทีหนึ่งแต่อย่างน้อยๆเราได้ลองผิด
อืม อืม อ๋อคือ ให้เราใส่ความเป็นตัวเองไปให้เต็มที่ก่อน
ใช่ โดยรวมฝึกงานผมก็ประมาณนี้พี่
อืมแล้วปัจจุบันเนี่ยทำอะไรอยู่
ปัจจุบันเหรอครับปัจจุบันก็เป็นครีเอทีฟ
ทำช่องอะไรทำรายการอะไรขายของอะไรเหรอ
True Sport Network ครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับเป็นคอนเทนต์กีฬาบางคนอาจจะงงว่าเฮ้ยพี่จบภาพยนตร์ทำไมพี่มาทำ
เออมาทำกีฬาได้ไง
เกี่ยวกับกีฬาได้อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นนะว่าการเรียนภาพยนตร์เนี่ยมันไม่จำกัดว่าคุณจะต้องทำหนังทำโฆษณาหรืออะไรมันสามารถทำได้หมดแหละครับมันอยู่ที่ว่าเราชอบแล้วเราไม่ชอบอะไรแล้วก็ณตอนนั้นสถานการณ์ตอนนั้นน่ะงานที่เข้ามาให้คุณเลือกเนี่ยแหมมันเป็น
อืม
timing ที่
จังหวะมันมาพอดี
จังหวะมันมาพอดีบวกกับว่ากีฬาก็เป็นสิ่งที่ผมก็โตมากับกีฬาอยู่แล้วเป็นคนดูฟุตบอลอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างที่จะอินพอสมควรเรียกว่ามาหาประสบการณ์ในอีกรูปแบบหนึ่งละกันในเรื่องของกีฬาบ้างอะไรเงี้ยแต่ถามว่าณวันหนึ่งเนี่ยยังอยากกลับไปทำหนังไปทำโฆษณาไหมก็มีความคิดที่อยากกลับไปทำนะแต่ว่าอย่างที่บอกครับว่าถ้าเงินไม่มากพอก็ซื้อผมไม่ได้เหมือนกัน
อืม แล้วงานของครีเอทีฟต้องทำอะไรบ้างครับ
ทุกวันนี้เหรอพี่มันทั้งหมดอ่ะการเป็นครีเอทีฟไม่ใช่แค่ว่า
อ๋อทำทุกอย่างทำทุกอย่างตอนนี้
ใช่ใช่เด็กรุ่นใหม่โอ้โหไฟแรงบางคนนี่เป็นครีเอทีฟแม่งตัดก็ตัดได้อีกกำกับงานก็กำกับได้อีกทำสามารถทำในคนเดียวจบในคนเดียวได้มีเยอะแยะไปถ้าคุณ
แต่เขาได้เงินหนึ่งตำแหน่งใช่ไหม
หนึ่งตำแหน่งเฮ้ยพี่ คุ้นจังเลยอะคุ้นอีกแล้วอะ
แล้วตั้งแต่เริ่มเข้าทำงานมาเนี่ยซันชอบผลงานตัวเองอันไหนที่สุดเลย
ก็คงเป็นทุกคลิปที่ยอดวิวดีอะพี่
อ่า
ถ้าพูดตามตรงนะเพราะว่า
บางทีมันก็หายเหนื่อยนะ
ใช่ต้องยอมรับตามตรงว่าทำงานในแบบนี้ยอดวิวคือสิ่งสำคัญมากสำหรับพวกเราไงมันคือตอบ
ลงเลย
performance ของเราอะ
อืมมีน้อยบ้างไหมมีน้อยบ้างไหม
ถามว่ามีไหมมีเว้ยพี่ยิ่งช่วงแรกๆที่ผมเข้ามาทำช่อง
อืม
True Sport Network อะการจับทางช่วงแรกคือท้อเหนื่อยกับยอดวิวมากเคยแบบ
อืม
เราทำไลฟ์ที่แบบว่าคนดูแบบไม่ถึง100อะแค่ทำไลฟ์คนดูไม่ถึง100กับช่องที่มีคน sub ตอนนั้นประมาณ 80,000 80,000 90,000 คนยังไม่
ล้านไหม แล้วตอนนี้เท่าไหร่ละ
ตอนนี้อยู่ที่ 270,000
อืมเพราะที่ร้านคือ Facebook ใช่ปะ
ล้านคือ Facebook แต่ว่า YouTube เนี่ยมันเราคาดหวังกับ YouTube พอสมควรไงคน subscribe ตอนนั้น 80,000 90,000
เดี๋ยว ขอกินน้ำเลย <laughs> สะอึก
เฮ้ยแต่หิวข้าวอ่ะพี่
โอ้ย เราเดี๋ยวไปกินข้าวแล้วถึงจะถึงว่า
กินอะไรดีวะพี่
เอ้ย ถึงชลบุรีแล้วเนี่ยเมื่อก่อนตอนพี่เรียนอะ รู้สึกสนุกกับการได้แบบขับรถไปกลับมากเลยเว้ยชอบ moment เวลาอยู่ในรถแล้วขับอะ
ผมก็ชอบแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยชอบเพราะน้ำมันแม่งแพงชิบหาย
เออ เฮ้ยแต่ซันบ้านอยู่ไหน อยู่หัวหินใช่ไหม
อยู่หิน
หัวหินนี่กี่ชั่วโมง3 ชั่วโมงได้ไหม
3 ชั่วโมงถ้าขับแบบเรื่อยๆก็3 ชั่วโมง
เหมือนพอไม่อยู่ในออฟฟิศอะรู้สึกแม่งบ่นได้มากขึ้นด้วย
อ่ะ
กล้าพูดอะไรได้มากขึ้น
แล้วมัน relax มากขึ้นด้วยติดนิดเดียวคนมากับเราน้อยไปหน่อยเนาะด้วยเหตุที่แบบว่ามันอุบัติเหตุเล็กน้อยอ่ะอาจจะขาดตัวสีสันไปพอสมควร
เออ เฮ้ยเราโทรหาเขาหน่อยไหมเราโทร
โทรตอนนี้เลยเหรอ
เออโทรตอนนี้เลยวิดีโอคอลหาพี่ป้อมให้หน่อยสิ
ถ้าโทรไปแล้วเขาทำนู่นทำนี่อยู่ได้ไงอะพี่ หรอ
เอ้ยเปิดกล้องเปิดกล้องเร็ว
เปิดกล้องด้วยดิพี่ ใส่กางเกงก่อนนะใส่กางเกงก่อนนะ
เฮ้ยใส่กางเกงแล้ว
ใส่กางเกงก่อน นี่นะครับพี่
สวัสดีคนดูหน่อยแล้วสวัสดีคนดูหน่อย
สวัสดีคนดูด้วย สวัสดีคนดูสวัสดีคนดูไหว้สวยๆไหว้สวยๆหน่อย นะฮะ
พักร้อนครับวันนี้ เป็น EP พิเศษชวนลูกทีมพี่ป้อมมาพักร้อน
ใช่ใช่ใช่ ถูกหัวหน้าตัวจริง
อ๋ออันนี้ลูกน้องั
อ นนี้แค่ในนามแค่ในนามเฉยๆพี่ป้อมแค่ในนาม
อ๋อ
รับแรงกระแทก ไม่แต่ตอนนี้เราใส่กางเกงแล้วใช่ไหม ใส่แล้วนะ
อ๋อคอยยังชั่ว
อ๋อโอ เคค่อยสบายใจหน่อย
เอา
เนี่ยพี่ ผมอยู่บางแสนพี่ตอนเนี้ย ใช่ทีเนี้ยผมมีเรื่อง
ใช่
ใช่ เอ้
เฮ้ย
ยต้องให้พูดความจริงไหม
ทำอะไรอยู่พี่ทำอะไรอยู่ทำงานอยู่หรือเปล่าเนี่ยอู้อะไรอยู่หรือเปล่า อ๋อ อ๋อ
พูดอีกก็ถูกอีกนะและกลายเป็นเหมือนกูไม่ทำงานด้วยตอนนี้
โอเคโอเค
ได
โอเค้ไม่กวนแล้วไม่กวนแล้วพี่
คือเจอกันพี่ชายครับสวัสดีครับ
โอเคเรารู้ที่มาที่ไปของการเริ่มเข้ามาชีวิตทำงานของซันแล้วซันเนี่ยมาทำงานที่นี่ได้ยังไง
ขอโทษนะเอาแบบหยาบๆเลยนะต้องใช้คำว่ามึงกับกูเนี่ยมาที่นี่ได้ยังไงพี่ต้องใช้คำนี้ถึงจะถูกนะครับผม
เหตุผลเดียวของพี่ตอนแรกเลยนะ ใกล้บ้านและทุกวันนี้ครับไปใกล้บ้านมันเฉยเลย
คือ ถ้าย้อนกลับไปณตอนนั้นนะผมเพิ่งออกจากงานประจำเรียกว่า
เออ ก็สมัครมา
ไม่เรียกว่าเมื่อไหร่มึงจะหยุดสะอึกเนี่ยพี่ฮะ
คนนั้นทีนี้
เอ้ย
เอาพูดไปพูดไป
อ่ะ ก็ต้องบอกว่าเราก็เห็นประกาศรับสมัครแหละซึ่งณตอนนั้นน่ะผมมาทำ YouTube นะครับผมก็ทำ YouTube อยู่เป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับกีฬาสปอร์ตนี่แหละ sport entertainment นี่แหละ
อ๋อกีฬามาอยู่แล้ว
ใช่แล้วพอดีว่าทาง Online Station เนี่ยเขารับสมัครแล้วก็เข้ามาสัมภาษณ์เขาก็ถามเราว่าเราชอบเกมไหมเราก็เล่าเราไปว่าเกมผมก็ชอบครับผมชอบดู stream ชอบดูคน live stream เกมอะไรเงี้ยนะ
เฮ้ยซันก็มีช่อง stream ด้วยนี่หว่า
นะใช่ใช่แต่ก็มีช่อง stream
แต่นี้ยังเล่นอยู่ไหม
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้เล่นแล้วพี่เอาเวลาที่ไหนไปเล่นนะพี่ทุกวันนี้งานก็ไม่ทำไม่ทันอยู่แล้วอ่ะ
ก็เอาเวลางานนี้ไปเล่น
ไม่ได้พี่ผมไม่ใช่คนแบบนั้น
โอ้ยเอาความจริงไหม
ไปเลี้ยวกลับเลยเฮีย
ให้กูพูดไหม
เรามั่นใจในการสัมภาษณ์เรามากเพราะเรารู้สึกว่าเราตอบได้แบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยแต่ถามว่ามั่นใจว่าจะได้ไหมก็แอบหวั่นๆนิดนึงเพราะว่าวันที่มาสัมภาษณ์อ่ะมันไม่ได้มีเราคนเดียวที่แบบว่านั่งรออ่ะ
อืม แล้วไอ้วันที่มาสัมภาษณ์
มันมีอีกหลายคนเลย
เจอใครอีกวะที่ยังอยู่รอดทุกวันนี้
เอาจริงนะพี่ผมไม่จำใครเลยเว้ยคนที่มานั่งสัมภาษณ์อ่ะแต่คนที่มาสัมภาษณ์วันเดียวกับผมอ่ะไม่มีพวกพี่
โอ้โห อืม
ไม่ใช่พวกพี่เลยอ่ะ
พี่อะมาวันเดียวกับพี่ป้อม
อันเนี้ยผมรู้แล้วที่พี่ชอบพูดกันบ่อยๆแล้วก็ต่างคนต่างชอบแอบมองหน้ากันหรืออะไรทุกอย่างอ่ะ
ก็ทั้งห้องอะแม่งมีกันอยู่สองคนอะแล้วนั่งมองหน้ากันอะ
ว่าง่ายๆวันนั้นเขาน่าจะเลือกผมคนเดียวอ่ะ
โอ้โหเอิดอาการเอิดเป็นแบบนี้นะ
ผมไม่ได้ขิงนะแต่ผมอยู่นะตอนนี้ไง
มึงกำลังขิงอยู่
เอาเหรอ วันนี้สัมภาษณ์เอาจริงนะเชื่อป่าวว่าผมไม่ได้ถามเขาด้วยซ้ำว่าเขาจะรับผมมาครีเอทีฟเรื่องอะไรครีเอทีฟในกลุ่มไหนเพราะว่าผมเข้าใจว่าคือครีเอทีฟเกมแต่เขาทิ้งท้ายก่อนที่จะสัมภาษณ์เสร็จแต่ว่าเอ้ยทำกีฬาได้นี่นาแค่นั้นพูดตรงๆนะครับผมมารู้ในวันที่
อ่า อ่า อืม
ผมเริ่มงาน
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ใช่ไม่
เราไม่ได้คิดว่ามันจะไปทางอื่นไง
คือผมอะพูดได้ไม่เต็มปากว่าไม่ถามก็ไม่ใช่ว่าไม่ผิด
อ่า
เพราะพี่โน้ตอะชอบพูดว่าอะไรรู้ป่ะพี่โน้ตชอบพูดว่าเวลาไปสัมภาษณ์งานหรือว่าเขาตอบรับงานอะคุณควรถามเขานะว่าเขารับคุณในตำแหน่งอะไรแล้วทำอะไรกูกลัวพี่โน้ตจะด่ากูทุกรายการที่พี่โน้ตไปออกแล้วพูดถึงเรื่องสัมภาษณ์งานพี่จะกูโดนพี่โน้ตด่ามาตลอดแต่กูไม่เคยพูดเขาเลยว่ากูนี่แหละไม่ถามแต่เราอะณตอนนั้นพูดตรงผมไม่เกี่ยงหรอกว่าครีเอทีฟอะไรวันเริ่มงานวันแรกอะก็ถึงมารู้ก็ส่วนตัวก็ไม่ได้รู้สึกติดอะไรอยู่แล้วให้ทำอะไรก็ยินดีทำอยู่แล้วทุกวันนี้ก็เลยได้ทำทุกอย่างเหมือนกัน
อืม อ่า อันนี้ความในใจละ
แล้วพี่อ่ะณตอนที่สัมภาษณ์ดีกว่ารู้สึกมั่นใจหรือรู้สึกอะไรมั้งไหมหลังสัมภาษณ์แล้วหรืออะไรเงี้ย
ทำไม มัน รู้สึกมีสิทธิ์ว่าได้แน่นอน100%
อ๋อรู้สึกมั่นใจพอสมควร
มั่นใจเลยวันนั้นอ่ะ
เราก็ติดขิงเหมือนกันนะ เราก็ติดขิงเหมือนกันนะ
เอิดเลย ไม่ที่บอกว่ามั่นใจเพราะว่าเราเห็นเลยว่า react เขาแบบสนใจจริงๆอ่ะหรือเขาอาจจะทำอย่างนี้กับทุกคนก็ได้นะ
ไอ้เหี้ยหรือว่าเราติดขิงกันไปวะพี่
<laughs> เฮ้ยแต่จริงๆวันนั้นพี่กลับมาบ้านพี่ยังคุยกับที่บ้านเลยว่าแบบยังไงก็ได้แต่จะไปอยู่ process ไหนเท่านั้นเองอะไรเงี้ย
ไม่แล้ววัน
เพราะเขาไม่ได้แจ้งเลย
เหมือนกันใช่ไหมแล้วพี่ก็ไม่ได้ถามถูกไหมหรือว่า
เออไม่ได้แจ้งเลย ไม่ได้ถามเพราะว่ามันอยู่ใน
ใช่ปะ
description
ที่เขียนไว้อยู่แล้ว
ที่ใบรับสมัครอ่ะเออ
ใช่ ผมก็เข้าใจแบบนั้นเว้ย
แต่พอมาเอ้ยไม่ใช่อยู่ในที่อยู่ในสมัครเลย
เออ
แต่ก็โอเคนะ
เออ
ชอบนะชอบนะตอนนั้น
ใช่ใช่ถ้าไม่โอเคผมออกไปนานแล้วนะครับบอกไว้ตรงนี้
แต่นี่เราก็อยู่นานเกินแล้วนะ
อ่ะฮะ
อุ้ยอุ้ย